เรื่องสั้นขวัญผวาเรื่องกระจกตอแหล เหมียวเป็นคนหน้าตาแสนธรรมดา เธอจึงเข้าใจว่าที่ไม่มีคนมาจีบเลยเป็นเพราะตัวเองไม่สวย เหมียวจึงตั้งอกตั้งใจเก็บเงินเพื่อไปทำศัลยกรรม เอาเต็มที่เลยนะคะหมอ หมอจะเฉาะ จะปาด จะแทง จะแยง อะไรก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ขอแค่สวยก็พอ หญิงสาวบอกกับหมอทุกครั้งที่หมอจะลงมีดบนใบหน้าและเรือนร่างของเธอ ศัลยกรรมเกือบทั้งตัวจนดูดีขึ้นมาได้ แล้วก็เริ่มมีผู้ชายมาจีบเหมียว แต่เหมียวก็ยังไม่พอใจ โอ้โห สวยขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะเหมียว ไม่ได้เจอกันตั้งครึ่งปี เจอกันอีกที เธอสวยมากเลยอะ แต่ฉันคิดว่า เธอก็ยังสวยกว่าฉันอยู่ดีนะลินลี่ ไม่หรอก เธอสวยขึ้นทุกวันทุกวันจริงๆ แล้วอีกอย่างคนเราก็สวยไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็สวยทุกคนนั่นแหละ แต่สวยคนละแบบ ไม่ ฉันอยากสวย อยากสวยขึ้นทุกวันทุกวัน จนใครๆก็มองอย่างตกตะลึง โธ่ แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะเหมียว ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนตั้งเยอะ มันจะต้องดีกว่านี้สิ ใช่สิลินลี่ เธอเกิดมาสวย สวยตั้งแต่เกิด เธอไม่เข้าใจหรอกว่าคนเราเวลาโดนบูลลี่เรื่องขี้เหร่มันรู้สึกยังไง เหมียวชัดหน้าแล้วเดินจากไป แล้วเหมียวก็ตั้งหน้าตั้งตาทำศัลยกรรม ปากที่ทำเป็นกระจับสวยแล้วก็ยังอยากเฉือนให้มันบางกว่านี้อีก จนหมอต้องท้วง เพราะเหมียวฉีดปาก ลบปาก เปลี่ยนปากมาสิบกว่าครั้งแล้ว แต่หมอว่ามันพอดีแล้วนะคะคุณเหมียว เหมียวค่ะ มันยังดูหนาไป เหมียวอยากได้ปากที่บางเฉียบกว่านี้ เวลาพูดจะได้ดูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารัก เออ ถ้าบางกว่านี้ หมอว่ามันจะไม่ค่อยสวยนะคะคุณเหมียว เอ๊ะหมอ บอกให้ทำก็ทำเถอะนะ ลูกค้าอยากจะได้บางกว่านี้ ฉันเป็นลูกค้านะ กล้าขัดใจฉันเชียวเหรอ ได้ค่ะได้ค่ะ หมอจะทำตามที่คุณบอก หมอรับคำ แต่เมื่อทำออกมาแล้ว กลับออกมาได้ไม่สวยถูกใจเหมียว อุ๊ยหมอ ทำไมบางแบบนี้ล่ะมันไม่สวย ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมนะ หมอต้องแก้ไขให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย แต่หมอเคยเตือนคุณแล้วนะคะ ว่าทำบางกว่านี้แล้วมันจะไม่สวย สวยสิ ฉันลองใช้แอปแต่งรูปดูแล้ว ถ้าฉันทำปากบางๆมันจะสวย แต่นี่หมอทำบางเกินไปอ่ะ หมออ่อนอกอ่อนใจแก้ไขตามความต้องการ ฉีดฟิลเลอร์ให้ใหม่เพื่อให้ปากที่บางหนาขึ้น ทำให้เหมียวโมโหหนัก เพราะปากเธอตอนนี้มันใหญ่และไม่สมส่วน ด้วยความโมโห หมอจึงเอากระจกบานหนึ่งมาให้เธอ กระจกตัวนี้มีชื่อว่ากระจกตอแหล ที่ใครส่องแล้วก็สวย สั่งทำสำหรับคนไข้ที่เรื่องมากอย่างเหมียวเป็นต้น ได้ค่ะ หมอจะทำปากให้คุณใหม่ โมใหม่ทั้งหมดเลย คุณเหมียวพอใจไหมคะ ดีค่ะ เอาให้สวยๆเลยนะ ถ้าคราวนี้ไม่สวยฉันไม่ยอมแน่ เหมียวบอก แล้วหมอก็รีบทำตามคำสั่งของเธอ หลังทำเสร็จ เหมียวส่องกระจกก็พอใจมาก สวย สวยมาก โอเค ขอบคุณค่ะหมอ แค่นี้ฉันพอใจ หญิงสาวพอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง พร้อมจะไปออกเดทกับผู้ชายที่เข้ามาขอออกเดทด้วย สวัสดีค่ะคุณภูริ รอเหมียวนานไหมคะ เรารู้จักกันเหรอครับคุณ โอ๊ย คุณคงแปลกใจกับความสวยแปลกใหม่ของเหมียวนะสิคะ ฮะ นี่คือคุณเหมียวเหรอ ใช่นะสิคะคุณภูริ สวยจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ เออสวยครับ แต่ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ผมปวดท้องมาก อ้าว ไปไหนแล้วล่ะคะ คุณภูริ เหมียวแปลกใจมาก บรรดาผู้ชายที่มาจีบเธอ ล้วนหายไปหมดอย่างไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เธอส่องกระจกก็เห็นอยู่ว่าตัวเองสวยวันสวยคืน หรือว่าเราจะสวยไม่พอ แต่ส่องกระจกดูแล้วก็สวยมากแล้วนี่นา เหมียวเริ่มแปลกใจ เธอมาปรึกษาเพื่อนในการบินไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี จะดีเหรอ ฉันว่าพอเถอะเหมียว ฉันว่าหน้าตาแกตอนนี้ มันดูแปลกๆไปแล้วนะ นี่เธออิจฉาฉันใช่ไหมลิลลี่ พอฉันมาปรึกษาเขาหน่อย เธอก็มาบอกว่าหน้าตาฉันแปลกๆ เปล่านะเหมียว เพียงแต่ว่าหน้าตาเธอมันไม่เหมือนเดิมจริงๆ <laughs> จะเหมือนเดิมได้ยังไง ในเมื่อฉันให้หมอแก้ไขให้มันดีขึ้น เธอคงกลัวว่าฉันจะสวยกว่าละสิ ก็เลยห้ามใช่ไหมล่ะ เหมียวไม่ฟังใคร บินไปที่เกาหลี หมอบอกว่า เธอทำศัลยกรรมจนไม่มีที่จะทำได้แล้ว แต่หญิงสาวก็ยังไม่ยอมแพ้ แต่พอเห็นหน้าตัวเองที่กระจกของประเทศเกาหลี เธอก็ตกใจแทบสิ้นสติ เพราะมันขี้เหร่จนเธอรับไม่ได้ แต่พอบินกลับมาที่เมืองไทย มาส่องกระจกที่บ้านก็น่าพอใจ วันๆเธอจึงไม่กล้าไปไหน อยู่แต่กับกระจก ที่หลอกลวงตัวเองทั้งวันว่าตัวเองนั้นสวย สวย ฉันสวย ฉันสวยมาก สวยจริงๆ ไม่มีผู้ใดในปัตตภีนี้ที่จะสวยเกินฉันอีกแล้ว เธอจะสวยมากกว่านี้ได้อีกนะเหมียว ฮะ กระจก กระจกพูดได้ ทำยังไง ฉันต้องทำยังไง ฉันถึงจะสวยกว่านี้ เธอก็ต้องมาเป็นกระจกซะเองนะสิ แล้วก็อยู่ในนี้ ดูความสวยของตัวเองทุกวันทุกวัน ไม่เอาอะ ฉันไม่อยากเป็นกระจก เป็นคนก็ดีอยู่แล้ว เธอน่า เข้ามาสิ เข้ามา ไม่นะ ฉันไม่อยากเป็นกระจก ไม่ มีมือมากมายยื่นออกมาจากกระจก แล้วดึงตัวเหมียวเข้าไป เมื่อเข้าไปแล้วก็เจอกับวิญญาณมากมาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีมือมากมายออกมาจากกระจก จนลิลลี่เพื่อนของเหมียวที่เห็นว่าเหมียวหายไปหลายวันจึงมาตาม เสียงใครอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยลิลลี่ ช่วยฉันด้วย เหมียวไม่อยู่ เจอแต่กระจก โอ้โห ฉันไม่เคยเจอกระจกที่ไหนส่องแล้วสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ลิลลี่ปกติก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องความสวยความงามสักเท่าไหร่ เห็นกระจกของเหมียวแล้วก็ชอบมาก รู้สึกชอบตัวเองและรู้สึกว่าตัวเองสวยมีคุณค่า สวยจริงๆเลย ถ้ายายเหมียวยังไม่กลับมา ขอยืมกระจกไปไว้ที่บ้านหน่อยก็แล้วกัน ลิลลี่เอากระจกของเหมียวไปไว้ในบ้าน กลางดึกก็นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มาส่องดูความสวยของเธอสิลิลลี่ สวยเหรอ หญิงสาวลุกมา แล้วก็เจอกับเหมียวในกระจก เหมียว ไปทำอะไรในนั้น เธออยากสวยทั้งวันทั้งคืนเหมือนฉันไหมล่ะ ลิลลี่ อยากสิ แต่ทำไมเธอต้องเข้าไปอยู่ในกระจก ก็เพราะว่าที่นี่มีแต่คนสวยๆ เข้ามาสิลิลลี่ ไม่นะไม่ ฉันไม่เข้าไป เข้ามาเถอะนะ ไม่ ตัวลิลลี่โดนลากเข้าไปในกระจก กระจกหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง รอคอยเหยื่อที่อยากสวยรายต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคำถามท้ายคลิปนะคะ ถ้าน้องๆเจอกระจกตอแหล น้องๆจะเอาเข้าไปในบ้านหรือเปล่า ข้อดีของมันก็คือส่องแล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยมากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ